สวัสดีเด็กๆ วันนี้ไปหาอะไรสนุกๆดูกันไหม
ไปค่ะไปค่ะ เย้
ตกลง พวกเราออกไปค่ายทหารกัน รีบไปกัน อย่าช้านะ เด็กๆ เห็นอะไรไหม
พวกเราเห็นรถถัง
ใช่แล้ว ในค่ายทหารเขาเป็นอันดับหนึ่งเลย สวัสดีนายรถถัง ทำอะไรอยู่ ฉันป้องกันประเทศและชายแดนของเราด้วย ดูนั่นสิ รถบรรทุกกองทัพ สวัสดีรถบรรทุกกองทัพ ทำอะไรอยู่ สวัสดีบ๊อบ ฉันต้องไปส่งของให้ทหาร ฉันต้องไปแล้วล่ะ สวัสดีรถพยาบาล ดูคุณเหนื่อยๆนะ เฮ้ยบ๊อบ เพราะฉันถูกเรียกใช้งานทั้งวันเลย วันหนึ่งนายทำอะไรบ้าง ฉันช่วยส่งทหารที่ได้รับบาดเจ็บ นั่นเป็นงานที่ดีเลย
ใช่แล้วค่ะบ๊อบ
นั่นอะไรอยู่ในน้ำ เมื่อกี้ฉันมองแทบไม่ทันเลย สวัสดีบ๊อบ ฉันคือเรือดำน้ำ ชื่อของฉันแปลว่าอยู่ใต้ทะเล ฉันสามารถมองเห็นได้ทั้งในน้ำและบนน้ำ สวัสดีเรือดำน้ำ สวัสดีบ๊อบ สบายดีไหม ยินดีที่ได้เจอนะทหารเรือ นายต้องแล่นเรือในทะเลเหรอ ใช่แล้ว พวกเราแล่นเรือเพื่อดูแลความปลอดภัยตามชายฝั่ง แน่นอน นั่นคือสิ่งที่คุณสามารถคุยได้เลย ดูนั่นสิ นั่นเรือบรรทุกเครื่องบิน โอ้ใช่ฉันเอง สวัสดีเพื่อนรัก ฉันเป็นฐานทัพของทหารในทะเล เครื่องบินรบทั้งหมด ฉันบรรทุกคนเดียวเลย เครื่องบินรบมาแล้ว โอ้ ฉันบินสูงมากเพื่อป้องกันทางอากาศ ดูสิ นั่นเฮลิคอปเตอร์ขนส่ง นายทำอะไรอยู่ สวัสดีบ๊อบ สบายดีไหม ฉันบรรทุกกองกำลังทางอากาศ และไปส่งพวกเขาไม่ว่าใกล้หรือไกล เครื่องบินทิ้งระเบิดมานั่นแล้ว ดูสิเด็ก
โอ้ว้าว
ๆ สวัสดีบ๊อบ ฉันคือมือระเบิด และศัตรูต่างกลัวฉัน ระเบิดของฉันสามารถทำลายทุกเป้าหมาย ทั้งบนบกและในทะเล สวัสดีรถคุ้มเกราะ นายป้องกันอะไรอยู่ สวัสดี ฉันพาทหารไปที่สนามรบ สวัสดีบ๊อบ สบายดีไหม สวัสดีเฮลิคอปเตอร์ คุณทำอะไรอยู่ ฉันบรรทุกได้เหมือนรถบรรทุก และฉันให้ความช่วยเหลือกับทุกคน งานของฉันต้องไปในพื้นที่ที่ไม่สามารถไปได้ทางพื้นดิน เด็กๆดูนั่น นั่นคือยานพาหนะชนิดไหน ทายถูกไหม
เครื่องบินรบ รถจี๊ป เฮลิคอปเตอร์ โอ้บอกฉันที
ไม่ใช่ นั่นคือรถสะเทินน้ำ โอ้ ดีมากเลย เข้ามาแล้ว ฉันสามารถขับเคลื่อนได้บนทุกพื้นผิว และไปในทุกที่ที่มีอุปสรรค ดูตรงนั้นสิเด็กๆ รถจี๊ปมาแล้ว สวัสดีบ๊อบ ฉันสามารถขับได้บนถนนขรุขระ ไม่ว่าจะสูงหรือลึกก็ไม่มีปัญหา เด็กๆ หวังว่าวันนี้เธอคงสนุกในค่ายทหาร บ๊ายบาย ฉันต้องไปแล้ว
บายบายบ๊อบ